สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ลั่นทุ่
ลั่นทุ่งวันนี้นะครับเรามีศิลปินมา
ง
แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ปกติรายการเราวันเสาร์เราจะเปิดตัวโดยการที่มีศิลปินมายืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เปิดกันแบบนั้นครับ เพราะว่าก็อยากจะพูดถึงความสวยของผู้หญิงคนนี้ครับ ว่าเธอมีความสวยความเซ็กซี่และอย่างในวงการลูกทุ่งตอนนี้นะครับ เธอเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ติดอันดับต้นๆของวงการลูกทุ่งเลยครับ ตอนนี้ไปพบกับคุณปุ้ย คล้ายจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นะฮะอ่ะคุณผู้ชมคะรายการลั่นทุ่งของเราเปิดตัวด้วยสาวสวยเพราะว่าอยากรู้ประวัติความเป็นมาในเรื่องของการร้องเพลงของเธอมากๆเลยนะคะ
ใช่ แต่จริงๆ ไม่ต้องกลัวนะคุณผู้ชมว่าจะไม่ได้เห็นลีลาการเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ของเธอในวันนี้นะครับ
ค่ะ ได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอน แต่หลังการพูดคุยครับอ่ะเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของเธอกันดีกว่าครับ
ค่ะอ่ะ ให้คุณปุ้ยค่ะแนะนำกับแฟนๆรายการนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีแฟนๆลั่นทุ่งทุกคนนะคะ ปุ้ย คล้ายจันทร์ ทศากรค่ะ ก็เป็นนักร้องน้องใหม่จากค่ายเพลงน้องใหม่ค่ายเพลง BB Records ค่ะ เจ้าของผลงานเพลงแหย่เปิดทางค่ะ
นี
นี
เดี๋ยว่จะร้องให้
แค่ชื่อเพลง
่
ฟัง
เออเดี๋ยวสักครู่ได้ฟังแน่นอนนะคะต้องถามก่อนเลยวันนี้นะหลายๆคนอยากรู้มากๆเลยกว่าจะมาถึงณ
<laughs> ค่ะ
ครับ
จุดนี้
ค่ะ
ความเป็นมาเดินทางยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงได้มาถึงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ
อืม
พี่ปุ้ยก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเลย
ค่ะ อ่า
ค่ะเป็น
บ้านนอกนี่คือจังหวัดอะไรเนี่ยที่บอกว่าบ้านนอกเนี่ย
<laughs> เป็นคนโคราชแต่ไปโตที่จังหวัดเลย
อ่ะ อุ๊ย
จังหวัดนี้
ค่ะ
จังหวัดใหญ่กว่าของเชเอมอีกนะ
นักร้องเยอะ
อ่า
จังหวัดนี้นักร้องเยอะมาก
ค่ะ
แต่เกิดที่โคราชแต่ไปไปเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดเลยก็ตอนเด็กๆนี่ก็รับจ้างตัดอ้อยทำงานอะไรเงี้ยก็ร้องเพลงไปด้วยด้วยความที่เราเอ่อชอบ
อืม ค่ะ
ชอบร้องเพลง
เพลงลูกทุ่งใช่
ค่ะ อันนี้แล้วแล้วแล้วพี่ปุ้ยก็คือประกวดมาเรื่อยๆอย่างนี้หรือไงคะ
การประกวดไม่ค่อยได้ประกวดค่ะแต่ว่า
ค่ะส่วนใหญ่จะ
อ่าฝึกเองใช่
ไปเป็นเพื่อนคนอื่นประกวดไง
จริงเหรอ
<laughs> จริงๆ
<laughs> ประมาณนั้น
ค่ะ
คือหลังจากตอนนั้นคือเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วอ่าก็คือว่าพอมาอยู่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ได้มีโอกาสรู้จักกับน้องโน้ตค่ะ ก็คือน้องโน้ต
อืม
โน้ต
มหัศจรรย์เคยมา
อ่าที่ที่
มหัศจรรย์ที่เคย
แล้ว
เคยมาในรายการ
มารายการเรา
ใช่ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าพูดคุยถูกคอเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
เราค่ะ
แล้วก็คือ
ค่ะ
น้องเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งเก่งค่ะเราก็ชอบร้องเพลงด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าน้องก็ช่วยสอนด้วยให้ให้ร้องเพลงลูก
โห ให้
สอน
ทุ่ง
น้องๆช่วยสอนเหร
เทคนิค
<laughs> ใช่
อ
จริงเหรอ
แต่ถามว่าพี่ก็ยังไม่ไม่เก่งเท่าน้องโน้ตนะน้องโน้ตเขา
ใช่
ค่ะ
เอื้อนสุดๆเลย
นี่นี่นี่คุณผู้ชมคนไหนนะที่อยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาทักทายคุณปุ้ยคล้ายจันทร์ได้นะครับ
ค่ะ
ที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าหกศูนย์ศูนย์ และบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้เรายังมีการแข่งขันร้องเพลงคาราโอเกะเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถโทรเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า บอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้รางวัลพิเศษจริงๆอ่ะเรามาคุยกันต่อดีกว่าครับ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะมาเจอคุณโน้ตปั๊บนะคะคุณโน้ตก็มาสอนเทคนิคการร้องให้กับพี่ปุ้ยใช่ไหมคะแล้วสอนยังไงต่อแล้วชวนไปร้องเพลงหรือยังไงคะ
ใช่ ค่ะ ก็ตอนนั้นคือ อ่าน้องเนี่ยรู้จักกันมาเกือบสิบกว่าปีแล้วก็ก็เวลาน้อง้ไปประกวดไหน
โอ
ก็คือว่าพี่อ๋อ
ไปด้วย ใช่น้องไปประกวดที่ไหนเราก็ตามไปเชียร์หรือว่าแบบตามบ้านเนี้ยมีมีเวทีให้น้องประกวด
ค่ะ อืม จังหวัดเดียวกันหรือเปล่าคะต้องถามนิดนึง
ไม่อะค่ะก็คือไปด้วยกัน
โน้ตอยู่โน้ตโน้ตอยู่อยู่อะไรนะ
น้องอยู่ชัยนาทคนละ
ชัยนาทเออ
อ๋อ
จังหวัดแล้วทีนี้เหมือนกับว่าน้องไปงานที่ไหนเราตามไปบางบางเวทีเราก็ได้ขึ้นร้องด้วย
ค่ะ อืม
นี่
เออ
อืม
มีอยู่งานหนึ่งแอบไป
ประมาณนั้น
แอบเห็นใช่ไหมคะ
คือเคยเคยแข่งเวทีเดียวกับโน้ตไงแล้วก็แบบว่าพี่เขาก็แอบไปเราก็
ค่ะ อ่า
อืม
พี่เขาเดินมาทักวันนี้ในสตูว่า
จำพี่ได้ไหม
ก๊อฟ จำพี่ได้ไหมก็แบบหันไปว่าใครอะจำจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าอย่างตอนนั้นก็ก็ไปแข่งขันอะไรปกติธรรมดาแล้วพี่เขาตามโน้ตไปด้วยตามไปตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบเจอที่จตุจักรอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ อืม อืม คือถ้าเห็นคุณโน้ตปั๊บต้องเห็นพี่ปุ้ยทันที
ใช่
ใช
เลย
แต่คืออ่ยากจะบอกเลยว่าตอนนั้นพี่ปุ้ยไม่ได้สวยไม่ได้เซ็กซี่อย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่
แต่งหน้า
ฉีกลุกเลยเหรอ
ตอนนี้สวยขึ้นเยอะมาก
แต่งหน้าช่วยได้เยอะค่ะ
อ่ะ <laughs> อ่ะ
<laughs> ค่ะ
จุดเริ่มต้นปั๊บนะคะก็ไปตามงานแล้วก็บางงานเราก็ได้ขึ้นร้องเพลงบ้าง
ใช่
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ได้มีโอกาสน้องเนี่ยเข้ามาใน
ค่ะ
บี บี Records ก่อนใช่ไหม
อืม
ครับ
คะแล้วปุ้ยเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวก่อนโดยความกรุณา
อืม
อืม
จากคุณแก้วเบญจาเบญจรงคกุลค่ะผู้บริหารค่ายเพลง
ค่ะ
บี บี Records ท่านก็ให้โอกาสแล้วทีนี้พอน้องไปเรียนร้องเรียนเต้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็อีกค่ะตามอีกค่ะ <laughs> อ่
เราก็ไปแอบดูเขา
แอบดูหรือเปล่าเนี่ยตอนเขาเรียนร้องเนี่ย
า ใช่ตามไปดูแลแล้วทีนี้ก็เหมือนกับด้วยความที่เราชอบเพลงลูกทุ่งชอบอยากจะร้องเพลงอยู่แล้วเราก็แบบคุณครูขาหนูขอร้องด้วยได้ไหมอ่าขอเต้นด้วยได้ไหม
อืม ค่ะ อ่า อืม ไหนๆเรามาแล้วขอเราเรียนด้วยอีกสักคนหนึ่งได้ไหมค่ะ
ใช่ประมาณนั้น ทีนี้เรื่องก็เลยแบบคุณคุณแก้วเนี่ยท่านทราบว่าพี่เนี่ยชอบร้องเพลงท่านก็เลยเหมือนเรียกไปคุยแล้วก็บอกว่าปุ้ยมีความฝันใช่ไหมอยากเป็นนักร้องใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวบอสจะสร้างความฝันให้เป็นจริง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ
งั้นบอส้ให้ปุ้ยไปเรียนร้องเรียนเต้นเลย
โอ้โ
ก็ส่งไป
ค่ะ
ห
เรียน <laughs> ค่ะ
อ่าส่งไปเรียนปั๊บทีนี้ก็เรียนเรียนคอร์สเดียวกับคุณโน้ตเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแต่เป็นอาจจะเป็นคนละวัน
ค่ะ
ทั้งทที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้ควบสองตำแหน่งนะเนี่ย
นะ
<laughs> แต่พอพอเป็นนักร้องแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้ว
อ่ะ
อ๋
ค่ะ
แต่แต่ด้วยความที่เราเป็นลูกทุ่งเหมือนกัน
อ
อืม
เวลาไปไหนก็คือได้ไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอ่ะทีนี้พอเราเริ่มเข้าไปร้องแล้วความยากง่ายอะไรรู้สึกไหมคะมันเป็นยากกว่าที่เราคิดไหมพอเรามาเรียนจริงๆค่ะ
โอ้ ยากนะคะพอพอเรียนร้องเพลงนี่คือต้องเรียนตั้งแต่ step แรกเลยนะ
อืม
การใช้เสียงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โห
แล้วยิ่งมาถึงขั้นที่เป็นเพลงของตัวเองแล้วเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างยากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเพลงเนี้ยเราเกรงได้ไงเพราะว่าเพลงเนี้ยแหย่เปิดทางเนี่ยเป็นเพลงแรกในชีวิตแล้วคุณแก้วเบญจาเนี่ยค่ะผู้บริหารเป็นคนแต่งให้ด้วย
เป็นเพลงแรก ค่ะ อืม
ถ้าร้องไม่ดีนี่มีเรื่องนะอันเนี้ย
มีโดนนะ
<laughs> ประมาณนั้นแล้วแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกสนุกใช่ไหมคะเราต้องร้องไงก็ได้ให้มันคนฟังดูสนุกแล้วคือแบบเหมือนต้องเซ็กซี่นิดนึง
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะแล้วทีนี้พอเรามาเรียนร้องปั๊บก็คือเขายื่นบทเพลงนี้ให้เราเลยหรือว่าเขาถามแนวก่อนเราไหมคะว่า
อืม
อยากได้แนวไหนเราชอบแนวไหน
อยากจะพี่ปุ้ยอยากได้แนวไหนอ่ ค่ะ
ก็ก็มีการคุยกันแต่แต่บอสเนี่ยท่านคงแบบมองดูแล้วแหละว่าฟันธงเลยว่าปุ้ยเนี่ยพี่ปุ้ยเนี่ยเหมาะกับแนวนี้เลยเพราะว่าปกติแล้วเป็นคนเฮฮาเป็นคนแบบติงตอง
ค่ะ เหมาะกับแนวนี้ล่ะ ค่ะ อืม ดูไม่คือดูนะ คืออยู่ใกล้ๆพี่ปุ้ยได้พูดคุยนิดเดียวแต่รู้สึกแล้วว่า
อ่า
เป็นคนสนุกสนาน
มีความสุขอ่ะใช่
สนุกสนุกค่ะ
เนาะ
ค่ะอ่ะพอเราได้เพลงนี้มาปั๊บนะคะ ก็คือเพลงนี้ก็คือจะเป็นชื่อของอัลบั้มเลยไหมคะ
ครับ
อ่าใช้อัลบั้มเป็นคล้ายจันทร์ค่ะปุ้ยคล้ายจันทร์
อ๋อ คุณปุ้ยคล้ายจันทร์เลยชื่อเราเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะนะคะแล้ว
อืมแล้วเพลงนี้ถามนิดนึงครับอย่างแหย่เปิดทางอ่ะมันเป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
อ่ะ
เนื้อหาของเพลงนะคะอุ๊ย
เอ๊ะ
<laughs> ต้องต้องต้องฟังกันนะคะแต่ว่าเนื้อหาคร่าวๆก็จะมีประมาณว่ามีผู้หญิงคนนึงนะอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะแอบได้ยินข้างห้องเขาจูจีกัน
ค่ะ อ่า แล้วยังไงต่อ
เสียงอะไรอ่ะก็อยากรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปแอบ
ค่ะ
อิจฉา
ฟังใช่
สิ
ก็แบบก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรกันในท่อนเพลงก็จะมีแบบประมาณว่าปูไต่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 เขาเล่นปูไต่กัน
เออ ค่ะ อืม
นี
<laughs> ประมาณนี้
เออ่
ก็เหมือนใน
อ่
ค่ะ
โฆษณาบางตัวไงได้ยินเสียงซูซาซูซาที่จริงเปิดไปปั๊บเขากินมาม่า
า
<laughs> อะไรอย่างงี้
แล้ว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 คือในบทเพลงนี้ตัวเราเองได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นไหมคะว่าอยากจะได้แบบว่าฉากยังไงอะไรยังไงอันนี้ถ่ายถ่ายมิวสิกวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วหรือยังไงคะค่ะ
ค่ะมิวสิกถ่ายถ่ายไปแล้วก็คือ
อืม
ใน เอ็ม วี ก็จะเป็นเหมือนเหมือนปุ้ยถ่ายคนเดียวก็คือเป็นเต้น
ค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
ม
ก็ส่วนมากจะได้เกี่ยวกับพวกท่าเต้นมากกว่าด้วย
เรียนเต้นนานไหมครับต้องถามอย่างนี้เพราะว่าอย่างในมิวสิกถ้าเกิดใครหลายๆคนได้ดูแล้วนะครับจะรู้เลยว่าเฮ้ยเธอเต้นเก่งมากแล้วเธอเต้นแล้วแบบดูเซ็กซี่จังเลยคนนี้
ค่ะ
ซะงั้นเอาซะอายเลย <laughs> ก่อนที่จะถ่าย
<laughs>
เอ็ม วี นี้ได้เต้นไปอ่าอาทิตย์เดียวเองอาทิตย์เดียว
ประมาณ โอ้อาทิตย์เดียวเหรอคะ
<laughs> ใช่
อาทิตย์เดียว
ใช่คือเต้นเต้นเพื่อที่จะถ่ายเพลงแหย่เปิดทางเนี่ยค่ะประมาณอาทิตย์เดียว
อ๋อ ค่ะ
เป็นอะไรที่
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
ทุ่มเทมากสำหรับการถ่าย <laughs> เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ก่อนถ่ายแล้วยากไหมครับสำหรับแบบการที่แบบต้องถ่ายเพลงเร็วอย่างนี้แล้วต้องเราต้องเต้นอยู่คนเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
ยากนะคะ คือสมมุติถ้ามีแดนเซอร์มามาเต้นกับเราด้วยเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ย
ยังไม่ค่อยเขินอ่า
มีเพื่อนไม่ค่อยเขิน แต่พอเต้นคนเดียวเนี่ย
อันนี้จัดเดี่ยวเลย
ใช่ก็เขิน
ค่ะแล้วเรื่องชุดการแต่งกายนี่เรามีการช่วยออกความคิดเห็นไหมคะว่าอยากจะได้แนวไหนเอ้ยพี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็มีมีบ้างค่ะ
ค่ะ
ก็มีแบบอยากได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคอนเซปต์ของปุ้ยเนี่ยคือเซ็กซี่ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เซ็กซี่แต่ทีนี้คือว่าด้วยด้วยความที่เราความที่เราก็เป็นผู้หญิงไทยเนาะเราก็ไม่อยากที่จะเปิดตรงนั้นตรงนี้อะไร
อืม
อะไรเยอะแยะ
มากอะไรเงี้ยคือขอ
ค่ะ
มากมายใช่ไหมครับ
ขอประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือถือว่าเซ็กซี่ได้แต่ก็ยัง
อืม
ค่ะ
มีขอบเขตอยู่เนาะ
ขอบเขตประมาณนั้น
ค่ะ
ใช่ครับและถ้าเกิดอย่างเพลงนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกระแสตอบรับ
นะคะ
กระแสของเพลงแหย่เปิดทางนะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างดีเพราะว่า
ค่ะมีคนพูดถึงไหมคะเวลาเราไปไหนคุณปุ้ย
เดินไปที่ไหน อา
แย่หน่อย่สิ
ส่วนมากเขาจะจำเป็นแหย่เปิดทางไม่ค่อยได้เขาจะจำได้เป็นปูไต่อะไร
ค่ะ
ปูตาย
ประมาณนี้
อ๋อ
ปูตายอะไรอย่าง
ใช
อ่า
นี้
่
เป็นคำพูดที่
คุณปุ้ย
เด็กๆ
คุณปุ้ย
ติดปากนะคะ
ชอบ
ออกเพลงแหย่เปิดทางเดี๋ยวก็จะออกอีกซิงเกิลหนึ่งครับเคลี้ยงหินถามทาง
ค่ะ
คือไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้ครับ
อ่ะก็ก็คือว่ากระแสตอบรับก็โอเคก็ดีนะคะแล้วทีนี้มีการไปร้องโชว์ที่ไหนบ้างหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเดินสาย
โปรโมท
โปรโมทใช่ไหมครับ
โปรโมทใช่ค่ะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้จะมีที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะเป็น
ค่ะ
สิบเจ็ดนี้ใช่
คอนเสิร์ตเอ้ยยี่สิบเจ็ดนี้
ยี่สิบเจ็ดสิงหาใช่ไหมครับ
ค่ะที่กระทรวงใช่
อืมกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วคำถามนิดนึงเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปปั๊บมีคนร้องเพลงเราได้หรือเปล่า
ตอนนี้เหรอคะส่วนมากจะเป็นเต้นตาม เพราะว่าเพลงแหย่เปิดทางเนี่ยอ่าเนื้อเนื้อหาของเพลงนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงแต่จะจำได้แค่ปูไต่ปูไต่ปูไต่ก็มีท่อนฮุกที่เขาร้องตาม
ค่ะ อืม อ๋
อืม
ได้
อ
ก็ว่ามันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจของศิลปินเนาะยิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นศิลปินใหม่ๆแล้วเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตปั๊บแล้วแบบมีคนร้องตามได้มีคนเต้นตามได้ก็ว่ามันมันรู้สึกแบบอิ่มอะเหนื่อย
ภูมิใจนะ
ค่ะ
หายเหนื่อยกับการที่
ค่ะ
<laughs> ใช่
เราได้ทำงานมาใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นปะ
ใช่แล้วเป็นเพลงแรกในชีวิตของเราด้วยไงแบบเหมือนถ้าเราไปขึ้นไหนแล้วแบบอ่ะ
อืม ค่ะ เงียบเลยอ่าอ่าอ่า
มีคนโทรมาขอเพลงเราก็ชื่นใจอะไรเงี้ยค่ะแค่แบบสมมติเราเราแค่ไปสัมภาษณ์คลื่นอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นช่วงที่เราสัมภาษณ์อยู่มีคนโทรเข้ามาอย่างเงี้ยขอคุยกับพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วอ่ะ
ค่ะ อ่านะคะ
อืมรู้สึกแบบไม่เหนื่อยแล้วกับการที่เราทำงานหนักๆมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วพี่ปุ้ยคะแล้วตอนนี้คือมีซิงเกิลอะไรที่จะออกมาตามติดๆบ้างไหมคะ
ตามติดๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงค่ะชื่อเพลงอยากตีกลองยาว
ค่ะ อืม อยากตีกลองยาวโอ้โหแต่ละเพลงนี่แบบว่าแค่ชื่อ
ใช่เพลงนี้ก็
ถุงโป๊ะถุงโป๊ะรู้เลย
เพลง
อ่
น่าสนใจ
นะต้องเป็นเพลงสนุก
า
ทั้งนั้นเลย
มากใช่ไหม
เป็นเป็นเพลงเร็วเหมือนกันค่ะอ่าเรียบเรียงเสียงประสานนี่อ่าก็จะเป็นอาจารย์ตีนฤพลพานทองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อโอ้ยดังนะเนี่ยอันนี้อันนี้ดังอันนี้ดัง
อ่าคือคือต้องต้องขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าเพลงนี้คือต้องลองฟังกันนะคะเพราะว่าอ่ามีเสียงกลองยาวด้วยก็จะสนุกเหมือนกัน
ค่ะ อืมเอาเอาเอาวัฒนธรรมไทยๆเข้ามาสอดแทรกด้วย
ใช่ ค่ะแล้วก็เนื้อหาของเพลงเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็เป็นอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันค่ะ
ค่ะ โอ้
อาจารย์
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโอ้โหอาจารย์คนนี้เรียกได้ว่าใครไม่รู้จักก็เรียกว่าเชยเลยนะสำหรับในวงการ
ค่ะ คือ
ค่ะ
ลูกทุ่ง
ใช่คือท่านเขียนเพลงนี้มาปุ๊บเนี่ยพอเอามาให้พี่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราก็ชอบเลยนะบอก
ค่ะ อ่า
อาจารย์คะหนูอยากร้องแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็แบบเข้าห้องอัดเลยคือประมาณ
ค่ะ อืม
อ่าสามวันซ้อมประมาณสามวันก็เข้าห้องอัดเลยแต่ตอนนี้ก็คือต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เนาะจะได้ฟังกันสำหรับ
ยังไงก็อดใจ
แล้ว
อยากตีกลองยาว
รอได้นะครับเพราะว่าอยากจะให้ติดตามผลงานนะครับของศิลปินคนที่อยากจะทำงานออกมาเพื่อความฝันอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อคนที่ดูคนที่ได้ฟังนะครับจะได้แบบว่าเต็มอิ่มกับอรรถรสที่เราทำงานออกมาตอนนี้นะครับอยากจะให้พี่ปุ้ยนะครับฝากผลงานเพลงถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นปุ้ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องก๊อฟนี
โอ้ขอบคุณค่รับ
น้องชะเอมสุดสวยแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะรวมถึงแฟนๆลั่นทุ่งทุกคนด้วยนะคะที่ตอนนี้กำลังดูปุ้ย
ขอบคุณค่ะ
คล้ายจันทร์อยู่ยังไงก็ปุ้ยขอฝากผลงานเพลงนะคะซิงเกิลแรกในชีวิตเลยแหย่เปิดทางค่ะจำได้ไหม
ค่ะ
แหย่เปิดทางครับรับ
แหย่เปิดทาง
ปูไต่ปู
ประกันได้ว่า
ค่ะ
ไต่เนี่ยนะ
ปูไต่ปูไต่ครับผม
อย่าลืมนะของกันมาได้นะคะที่รายการลั่นทุ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ กดไปที่ดอกจันแปดแปดแปดค่ะ แค่นี้ก็จะมีเพลงของปุ้ยไว้อ่าเป็นเสียงรอสายแล้วแล้ว
กดดอกจันแปดแปดแปดเท่านั้นใช่ไหมครับผมเรี่ยกได้ว่า
อืม ใช
ค่ะ
มีบทเพลงในค่ายทั้งค่ายเลยไหมครับตอนนี้หรือว่า
ค่ะ ใช่ก็คือจะมีทั้งลูกทุ่งสตริงอะไรเงี้ยค่ะ คือบอกบอกก็ได้ว่าเป็นเพลงของค่ายเพลง
อืม
บี บี Records ค่ะ
ครับผมยังไงก็
ค่ะ
อืม
ฝากติดตามผลงานของคุณปุ้ย คล้ายจันทร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่สำหรับช่วงนี้นะครับเธอก็ยังอยู่ช่วงหน้าเธอก็ยังอยู่กับเราเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเธอจะต้องมาร้องเพลงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังครับและคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มี เอส เอ็ม เอส ส่งกันเข้ามาได้ครับที่ สี่หกแปด เก้าหกศูนย์ศูนย์ ครับและอย่างที่บอกเอาไปนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังอยู่กับคุณปุ้ยอีกเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีให้คุณปุ้ยมาร้องเพลงกันครับพักกันสักครู่นะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้า ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่ มามาไปไปไต่ไต่ตามตามใครคิดสงสัยเอ๊ะนั่นเสียงอะไรริกรีชอนชัยไต่ไต่ตามตาม นั่งนิ่งเงียบฟัง เอ๊ะมันมีเสียงดัง ซีดซีดสมองลั่นปรีดเพลออุทานกรีดลั่นไอห้องข้างๆเขานั้นทำอะไรกันลุกขึ้นมาขาสั้นแล้วฉันจะทำยังไงดี ไอความอยากรู้มันก็อยากรู้เลยลองนิ่งดูแบบสงวนท่าทีสมองสั่งการว่ายิ่งใกล้ยิ่งดีขยับให้เข้าที่พร้อมกับตั้งใจ ฟัง เจ็ดแปดเก้าเข้าเข้าออกออกวิตายเขาหยอกกันหรือยังไงนั่นไอเราก็เหงาอยากมีคนหยอกเหมือนกันได้แต่นั่งใจสั่นตันตันตื่นตื่น หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่ มามาไปไปไต่ไต่ตามตามคอยคิดสงสัยเอ๊ะนั่นเสียงอะไรริกรีชอนชัยไต่ไต่ตามตาม อย่าคลายสงสัยทำยังไงดีนะ เลยมองไปที่ข้างฟ้ามีรอยแตกที่ไหนหน วินั่นเจอแล้วรอยแตกน่าดูพอโดยไม่รั้งรอขอปีนเอาหูแนบฟัง สี่ห้าหกตกใจนิดนิดเขาพูดกันชิดชิดเข้ามาอีกนิดสิน้องนางวิตายไว้กรีดวีดร้องเสียงดังฉันเลยตั้งใจฟังใจก็สั่นเป็นกลองเขาบอกอีน้องอุ๊ยนั่นมันสูงไป เอ๊ะอะไรที่มันสูงไปเอ๊ะอะไรต่ำไปเอามือลูบฟ้าแย่เป็นรูช้อนชัยจะได้แอบดูให้มันเป็นที่รู้กัน ตาส่องจ้องนิ่งไม่ไหวติงแขนขาเกร็งอยู่ในท่าแล้วถอนใจหายสั้นเราคิดบ้าบ้าจนตัวชาทั้งวันเขาเล่นปูไต่กันฉันก็เพิ่งเข้าใจ หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่เขาเล่นปูไต่กันยังไงละหนอ ชี้กลางไต่ชี้กลางไต่ไปถึงคอเลยถึงบางอ้ออ๋อ เล่นปูไต่กันปูไต่ปูไต่ปูไต่ ปูไต่เขาเล่นปูไต่กัน ปูไต่ปูไต่ปูไต่ ปูไต่เขาเล่นปูไต่กัน
เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดมากๆนะคะ
เรียกได้ว่าไม่ทำให้การรอคอยของคุณผู้ชมนะครับผิดหวังเลยเพราะว่าเจเอม
ค่ะ จ๋า
เดี๋ยวเสร็จรายการเราไปเล่นปูไต่กันดีกว่า
โอ้ พี่ก๊อฟเรียกเรียกแบบนี้นะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเซ็กซี่สมคำรอคอยหรือเปล่าครับ
แอบสยิว ค่ะ
กับปูไต่ปูไต่ปูไต่นี่
ใช่ค่ะ กับคุณปุ้ยคล้ายจันทร์
แล้วแล้วแล้ว มีท่าด้วยนะ
ชอบมากเลยนะแล้วชอบอีท่าลองเขาอะไรนะเราเต้นเราไม่เข้าอ่ะ
เราเต้นเราไม่เข้า
นี
นี่
ดูเซ็กซี่มากๆนะคะ
คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะครับ สนใจอยากจะเก็บเพลงนี้เอาไว้นะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับ
ค่ะ
กดไปที่ดอกจันแปดแปดแปดค่ะบอกชื่อเพลงแหย่เปิดทางค่ะหรือบอกชื่อศิลปินคล้ายจันทศากรแค่นี้ก็จะมีเพลงไว้ฟังเป็นเสียงรอสายแล้วค่ะ
ครับผมสำหรับช่ว่งนี้อยากให้คุณปุ้ยนะครับฝากผลงานอีกรอบหนึ่งดีกว่า
นี ค่ะ
อ่า
ครับ
ก็ปุ้ยนะคะก็ต้องขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของปุ้ยนะคะชื่อเพลงแหย่เปิดทางและเพลงต่อไปชื่อเพลงอยากตีกลองยาวค่ะอีกไม่นานจะได้ฟังแน่นอนแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาที่รายการลั่นทุ่งเนาะกับซิงเกิลที่
นี
ค่ะ
ส่องนะคะก็อย่าลืมนะคะขอกันมาเยอะๆนะคะในรายการลั่นทุ่งค่ะก็ขอ ขอบพระคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็น้องก๊อฟน้องชะเอม
ค่
ครับขอบคุณครับ
อีกรอบค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
คุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้นะครับเธอยังไปไหนไม่ได้เพราะว่ายังมีหนึ่งคนครับที่จะมามอบของที่ระลึกนะครับให้กับคุณปุ้ย
ค่ะ
คล้ายจันทร์ในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณปิงปองนะครับเป็นผู้จัดการฝ่าย call center ของบริษัทพาสเบอรี่จำกัดครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ะ
ก็ยินดีนะครับที่ให้ให้เก็บในรายการนี้นะครับก็ผมว่ามันเหมือนกับเอ่อชีวิตคู่กับอากาศเนาะคือนักร้องดีๆนะครับเสียงดีๆแล้วก็มีเวทีดีตรงนี้คุยรองรับนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในให้ผลงานนี้เจริญเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ได้ยอดเยอะๆนะครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำห่รับวันนี้นะครับสำหรับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิงปองเป็นอย่างสูงนะครับและก็ขอขอบคุณคุณปุ้ย
นี ค่ะ
คล้ายจันทร์เป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาเยี่ยมเยียนรายการลั่นทุ่งในวันนี้นะครับแต่สำหรับในช่วงหน้านะครับอย่าลืมเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้กับคุณรับประกันได้ว่าโปรโมชั่นไม่มีในที่ไหนอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราต้องไปพักเบรกสักครู่
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็พบกับ เอ็ม วี เต็มๆเลยไปดูมิวสิกวิดีโอใครที่ยังไม่ดูไปดูความเซ็กซี่ของคุณปุ้ย คล้ายจันทร์กันนะคะ
ไปดูกันเลย
หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่ มามาไปไปไต่ไต่ตามตามใครคิดสงสัยเอ๊ะนั่นเสียงอะไรริกรีชอนชัยไต่ไต่ตามตาม นั่งนิ่งเงียบฟัง เอ๊ะมันมีเสียงดัง ซีดซีดสมองลั่นปรีดเพลออุทานกรีดลั่นไอห้องข้างๆเขานั้นทำอะไรกันลุกขึ้นมาขาสั่นแล้วฉันจะทำยังไงดี ไอความอยากรู้มันก็อยากรู้เลยลองนิ่งดูแบบสงวนท่าทีสมองสั่งการว่ายิ่งใกล้ยิ่งดีขยับให้เข้าที่พร้อมกับตั้งใจ ฟัง เจ็ดแปดเก้าเข้าเข้าออกออกวิตายเขาหยอกกันหรือยังไงนั่นไอเราก็เหงาอยากมีคนหยอกเหมือนกันได้แต่นั่งใจสั่นตันตันตื่นตื่น หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่ มามาไปไปไต่ไต่ตามตามค่อยคิดสงสัยเอ๊ะนั่นเสียงอะไรริกรีชอนชัยไต่ไต่ตามตาม อย่าเคยสงสัยทำยังไงดีนะ เลยมองไปที่ข้างฟ้ามีรอยแตกที่ไหนหนอวินั่นเจอแล้วรอยแตกน่าดูพอโดยไม่รั้งรอขอปีนเอาหูแนบฟังสี่ห้าหกตกใจนิดนิดเขาผุดกันชิดชิดเข้ามาอีกนิดสิน้องนางวิตายไว้กรีดวีดร้องเสียงดังฉันเลยตั้งใจฟังใจก็สั่นเป็นกลองเขาบอกอีน้องอุ๊ยนั่นมันสูงไป เอ๊ะอะไรที่มันสูงไปเอ๊ะอะไรต่ำไปเอามือลูบฟ้าแย่เป็นรูช้อนชัยจะได้แอบดูให้มันเป็นที่รู้กัน ตาส่องจ้องนิ่งไม่ไหวติงแขนขาเคร่งอยู่ในท่าแล้วถอนใจหายสั้นเราคิดบ้าบ้าจนตัวชาทั้งวันเขาเล่นปูไต่กันฉันก็เพิ่งเข้าใจ หนึ่งสองสามตามตามไต่ไต่เขาเล่นปูไต่กันยังไงละหนอชี้กลางไต่ชี้กลางไต่ไปถึงคอเลยถึงบางอ้ออ๋อ เล่นปูไต่กันปูไต่ปูไต่ปูไต่ ปูไต่เขาเล่นปูไต่กัน ปูไต่ปูไต่ปูไต่ ปูไต่เขาเล่นปูไต่กัน